เป้าหมายของเราคือเกรนแอเรียคนสำคัญที่อยู่เบื้องหลังทริเซลและอัมเบร่าคอร์ปอเรชั่นที่สามารถชุบชีวิตคนตายได้ นี่คือสิ่งที่สุดยอดเลยใช่ไหมพี่ชาย สามารถแพร่เชื้อทางอากาศหรือที่ไหนก็ได้ ตอนนี้ทุกอย่างมันกำลังแย่ไปหมด มันไม่เกี่ยวกับฉัน ให้ตายสิลีออน
พอเลย
รีเบคก้า มันเลือกที่จะแพร่เชื้อไวรัสเข้าไปในนิวยอร์กเลย มันคงได้ฤกษ์แล้วสินะ ที่ฉันจะแก้แค้น
Biohazard Vendetta.